ทำนายฝัน ฝันเห็นคนตาย ดีหรือร้ายกันแน่ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้บัวบูชาชาแนล ขอน้อมนำท่านผู้ฟังมารับฟังคำทำนายฝันเรื่อง ฝันเห็นคนตาย ดีหรือร้ายกันแน่ การทำนายทายทักเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ฝันเห็นญาติที่ตายแล้วมาบอกเหตุ ฝันแบบนี้มีสองความหมายค่ะ หนึ่ง ท่านผู้ฟังต้องระมัดระวังตัวเอง เหตุร้ายหรือสิ่งที่สูญเสียกำลังจะกลับมา สอง สัญญาณที่บ่งบอกว่าให้ตัวคุณเองกลับไปสู่ความจริงและมุ่งมั่นทำความฝันของคุณให้เป็นจริงค่ะ ฝันว่าพูดคุยกับญาติที่ตายไปแล้ว แสดงว่าคุณมีความในใจที่อยากจะบอกอะไรกับเขาบางอย่าง เพราะช่วงที่เขามีชีวิตอยู่นั้น คุณไม่ได้มีโอกาสที่จะพูดเลย ฝันว่าได้กอดกับคนที่ตายไปแล้ว ขอทำนายว่า คุณนั้นจะมีชีวิตที่ยืนยาว และเป็นการแสดงออกมาว่า คุณมีความต้องการที่จะรักตัวเองมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้คุณอาจรู้สึกว่า คุณไม่สามารถเป็นที่รักของคนอื่นได้ ฝันเห็นคนตายหรือศพจำนวนมาก คุณจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาระยะยาว อีกทั้งต้องเผชิญหน้ากับคนรอบข้างที่ไม่ชื่นชอบคุณอีกด้วย ฝันเห็นคนตายนอนอยู่ในโลงศพ ขอทำนายว่า ช่วงนี้คุณอาจตกอยู่ในอันตราย ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ด้านการงาน งานที่คุณทำอาจจะไม่เป็นดังหวังไว้ มีเกณฑ์ที่ทำให้งานล่าช้า หรือต้องเลื่อนออกไปก่อน ฝันเห็นคนตายเรียกให้ไปอยู่ด้วย หลายคนอาจจะคิดว่า คนที่ตายอยากจะพาเราไปอยู่ด้วยแต่จริงๆแล้วหมายความว่า ในช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ รวมถึงคุณอาจจะตกอยู่ในสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ ให้ลองออกไปหาเพื่อนออกไปเที่ยวพักผ่อนดูบ้างค่ะ แต่ถ้าคุณปฏิเสธไม่ยอมไปด้วย หมายความว่า คุณจะเจอชีวิตที่ดีมีโชคลาภ เหตุการณ์ที่เลวร้ายต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อย่างไรก็ตามความฝันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้น หากเรามีศีลมีธรรม มีสติปัญญา มีความมุมานะแล้วเชื่อว่า ชีวิตของเราต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้ ขอขอบพระคุณที่มารับชมและสวัสดีค่ะ